ผมขอทักทายเพื่อนฝูง3ท่านเลยนะครับเรียงไปของคนที่รูปหล่อที่สุดนะครับเคยมีแฟนที่ก็สวยเพื่อนๆในสวนกุหลาบที่สวนโดมใครๆก็ห่วง
ตอนนี้จะบอกความ
เชิญครับ
จะบอกความจริงไปเจอล่าสุดแล้วจำเขาไม่ได้เลยล่ะ
คนนี้อย่าเอ่ยชื่อเขานะครับ
ห้ามเอ่ยชื่อไม่เอา
คุณเล็กธรรมรงค์เจอหน้าเพื่อนต้องเอ่ยคำ
ไอ้สัตว์
อยากทราบครับผมได้คับคล้ายคลับคาว่าจะได้รับเชิญเป็นประธานในพิธีงานแต่งงานอะไรของลูกสาวเพื่อนใช่ไหมครับ มีไหมครับ
มีเหมือนกัน
มีใช่ไหมครับ
มีครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ประธานไม่ใช่ประธานเขาจะให้ผมขึ้นไปพูด ผมเป็นคน
ให้โอวาทคู่บ่าวสาว
โอ้โหตัวผมเองยังให้โอวาทตัวเองไม่ได้จะให้คู่บ่าวสาวได้ไง
ให้โอวาทตอนนี้สั้นๆได้ไหมครับ
ได้ ขอให้อยู่กันยืดเหมือนกิ่งทองใบหยก
ก็ดีใจนะไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีนะแค่เห็นหน้ายิ้มกันก็เนี่ยนะก็มีความสุขแล้ว ใช่ไหม เพื่อนเรายังอยู่ส่วนเพื่อนที่ไม่มาก็เสียโอกาสไปนะแต่ถ้าเพื่อนที่ไม่อยู่นี่ก็ขอให้ไปดีไปดีนะ ไม่ต้องรอนะอีกนาน